มีนาว สวัสดีจ้าทุกคน เจอกับโมอีกแล้วจ้ากับช่องมีนาวค่ะ วันนี้พาทุกคนมากินปลาส้มนะคะ หรือแซลมอนนะคะตำใส่ถั่วฝักยาวเนาะแซ่บๆวันนี้อีกเช่นเคยแล้วก็วันนี้มีแต่ผักเขียวนะคะ ทุกคนมาเลยค่ะทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกา
เสียเวลา
ซดน้ำก่อนจ้า วันนี้วันนี้โมใส่เป็นน้ำมะขามด้วยนะทุกคนจะมีความเปรี้ยวแบบ เปรี้ยวแบบนัวๆน่ะ เลิศอืมละมุนตามด้วยชะอมอืมบีบมะนาวหน่อยเนาะอืมอืมยอดอืมนุ่มมาจ้า ตอนแรกก็คนเดียวทีนี้มาสองคนแล้วจ้า อร่อยมากทุกคนใช้ช้อนเนาะ
มันมีกลิ่นมะขามด้วย
ใช่วันนี้ใส่มะขามเปียก ปลาส้มทาดแซลมอนอืมนัวนัวของจริงเลยวันนี้
นัวแปลว่าอะไร
กลมกล่อมนัว แซลมอนก็คือช่วงนี้แพงมากเลยนะ
แพงทุกอย่างช่วงนี้
ช่วงนี้แพงแต่ว่า ถ้าใครอยากกินแนะนำฟู้ดแลนด์เลยนะ คุณภาพก็ยังคงดีเหมือนเดิม นะ นุ่มๆละมุนมัน ครึ่งโล
ครึ่งโลเท่าไหร่
เกือบเจ็ดร้อยอ่ะ อืม โลนึงก็น่าเดี๋ยวนี้น่าจะพันกว่าแล้วมั้ง
แพงทุกอย่าง
อืม
ค่าไฟก็จะขึ้นเป็น สี่บาทแล้วนะเธอ ไม่รู้ข่าวจริงหรือเปล่าเขาเห็นใน Facebook อะ
ก็นี่ไง ล่าสุด ปกติ โมจะจ่ายเดือนละ เดือนละพันกว่าบาทนะ แต่เดือนนี้ก็คือสองพันกว่า สองพันสามอ่ะ
หน้าร้อนด้วยไง
หน้าร้อนด้วยอะไรด้วยไง แพงมาก มีวิธีประหยัดไฟไหมทุกคน โซลาร์เซลล์เลยไหม โซลาร์เซลล์แล้วเอาไปตากตากไหนอะ แต่เห็นเขาใช้กันอะประหยัดขึ้นเยอะเลยอะ
โอ้ย ตั้งกี่บาท เราต้องติดที่บ้าน ติดคอนโด
อืม
ติดได้ที่ไหนเรา
ต้องเป็นบ้านอะ
โซลาร์เซลล์เขาลงทุนระยะยาว
ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เหรอ
อืม
ดีเนาะ
มันแพงนะ
แพงเหรอ
อืม
มันมีแบบอันเล็กก็มีไม่ใช่เหรอ
อันเล็กมันก็เก็บได้น้อยไงคะ ก็ติดโซลาร์เซลล์เอาพลังงานแสงอาทิตย์มา แล้วก็กักเก็บไว้ ในเครื่องเก็บไฟฟ้า ไฟฟ้าตรงนั้นก็คือฟรีละ
อืม แล้วมันอันตรายไหมอะ
ไม่
เหรอ
อืม
ดีจังเลย
โอ้ย ตั้งกี่ปีกว่าจะคืนทุนหลายปีแหละ ถ้าเกิดมานับค่าไฟจริงๆ แต่ถ้าระยะยาวก็ควรติดถ้าคนมีบ้านนะ เหมือนเครื่องกรองน้ำอ่ะ
อืม ดูดิ สีเขียวตัดกับสีส้มส้มเสื้อป๋า
อืม
แต่ว่าแต่ว่า แต่ว่าวันศุกร์นี้วันเกิดเขาไง
อืม Happy Birthday ด้วย
วันศุกร์นี้วันเกิดโมนะทุกคนนะ ครบสามสิบเอ็ดปีนะ จะได้เป็นเพื่อนเธอแล้ว เพราะว่านิว นิวห่างกับโมปีหนึ่ง นิวเป็นพี่โมปีหนึ่ง แต่หลายคนถามว่า เอ้ยทำไมถึงเรียกน้องกันอะไรอย่างเงี้ย มันติดนะ จริงๆอ่ะนิวอายุเยอะกว่า แล้วก็ติด ตอนแรกก็เรียก ที่รัก แรกๆอ่ะเรียกเธอที่รักเธอ สักพัก ก็มาอะไร ไอ้ตี ศัพท์เปลี่ยนมาเรื่อยๆ ฉายา คู่รักเนาะ มันก็จะมีศัพท์เรียกกัน นู่นนี่นั่น แต่ตอนนี้เป็นอะไร ไอ้นิว
เขาก็เรียกเธอเหมือนเดิมตลอด
เออ แต่โมอาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่รู้ทำไม แต่ตอนนี้ก็จะเป็นป๊า ป๊ากับแม่ เพราะว่าก็แบบมีแมว มีน้องแมวอะไรเงี้ย โมก็จะติดเรียกป๊า ป๊าปี้ อะไรอย่างเงี้ย
ปะปี้
<laughs> ไม่รู้เอามาจากไหน
ปะปี้อะไร
ฮะ
ปะปี้ปะโป้
<laughs> พูดมั่วไปหมดป๊าปี้ป๊าโป้ ดูลูกดิป๊า อะไรอย่างเงี้ย เออ ตอนนี้จะไม่ค่อยได้เรียกแบบศัพท์แรกๆแล้วอะแบบไอ้ตีอะไรเงี้ย ก็ที่รักนี่หายไปเลย <laughs> หายไปเลย อืม แล้วก็ ย่างเข้าปีที่ห้า ของ ของการอยู่ด้วยกัน เพราะว่าโมกับนิวอะตั้งแต่คบกันอะ
ห้าหรือหก
ห้า
หรือว่าห้าไปแล้วหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน ก็คือพอตัดสินใจคบกันก็คืออยู่ด้วยกันเลยนะทุกคนโมหนีหนี หนีพ่อกับแม่มาอยู่กับนิวเลย <laughs> แบบ เป็นคนใจง่ายง่ายคนหนึ่ง
วิ่งใจแตกอะ
<laughs> ใจง่ายก็คือหอบเสื้อผ้าหอบเสื้อผ้ามาอยู่กับเขาเลยจ้า แล้วก็คือนิวก็คือมาให้อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือไม่เคยห่างกันอ่ะ จะบอก คบกันคือไม่เคยนอนห่างกันเลยอ่ะ มันก็เลยรู้สึกว่าแบบ เหมือนนานปะ ก็นานอยู่นะห้าปี คือนับครั้งได้อะที่แบบไม่ได้นอนด้วยกันอะ
ไม่ถึงสิบวัน
อืม
ถ้าคบมา ไม่ถึงเจ็ดที่เราอยู่ห่างกันอะ
ใช่ ถ้าแบบไม่ได้นอนด้วยกันโมก็อาจจะไปนอนกับแม่หรือว่ากับกับต่างจังหวัดที่ล่าสุดอะไรเงี้ย เออ สองสองคืนอะไรเงี้ย แต่ก็คือมันก็แปลกๆนะเวลาที่เราไม่ได้ ไม่ได้เคยอยู่กับกับคนคนที่คนที่อยู่ด้วยกันทุกวันอะ แปลก ก็จะนอนไม่หลับ
เพราะว่าคิดถึงเขา
เปล่าคิดถึงลูก <laughs> จริงนะคิดถึงแมวด้วยอะไรเงี้ยคิดถึงนิวด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ด้วยกันอ่ะเพราะทุกวันอยู่ด้วยกันตลอดทุกวันทุกวันทุกวันมันก็ ร่างกายเกิดความเคยชิน ความผูกพันอะไรเงี้ยเขาไม่ ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าเลิกกันนะเขาจะอยู่ยังไง
เธอไม่มีกลิ่นแย้ให้ดม
เออ ไม่มีกลิ่นร่างกายเธอ
เอ็มละ
แต่ว่าวันศุกร์วันเกิดเขา
อืม
ไม่มีอะไรให้หรอก
ไม่มี
เออ เธอบอกว่าเธอฝันนี่
อืม
เธอฝันว่าอะไรเล่าให้ทุกคนฟังสิ
ฝันว่าเป็นมะเร็งแล้วอยู่อีกไม่นาน
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่ายังไงรู้สึกว่า
รู้สึกว่า
ความตายมันธรรมดามาก ถ้าเกิด
รู้สึกว่าเฉยๆไม่ได้เครียดอะไร
เอาเรื่องจริงเหรอ
เอ้าก็ในฝันมันรู้สึกแบบนั้นเนี่ย
เอาแล้วชีวิตจริงอะ
ก็ชีวิตจริงก็ยังไม่เป็นมะเร็งไง
สมมุติอะ
ก็หมดเป็นก็เหมือนน่าจะเหมือนในฝันอะ รับก็รับได้
เอาแล้วเธอไม่คิดว่าคนรอบข้างเธอจะรู้สึกยังไงต่อ
เอ้าก็ให้ทำไงอะถ้าสมมติเป็นมะเร็งแล้วมันจะตายมันมันก็ห้ามไม่ได้ปะ ใช่ไหมคะ
แล้วเธอก็ต้องเตรียมตัวน่ะ
อืม
เตรียมตัวบอกรหัสการเงิน <laughs> แต่ว่าเธอจะบอกเขาไงเพราะว่าก็เตรียมไว้ไง
เออ เออไม่ห่วงแต่เรื่องเนี้ย
ไม่ก็เตรียมไว้ดีกว่าไม่ไอ้นี่ไงถ้าเผื่อเธอไปแบบฉุกเฉินล่ะทำยังไง
ไม่ฉุกเฉินหรอกวันๆอยู่แต่ห้องไม่ได้ออกไปไหน
เผื่อแบบอยู่ดีๆเล่นเกมแล้ว อย่างเงี้ยแล้วแบบพูดไม่ได้อ่ะมันไม่ได้เลยนะเธอเขียนก็เขียนไม่ได้แล้วเขาจะทำยังไงอ่ะถ้าแก้วิธีปัญหา
เออ
ถ้าแบบคือเธอจะตายแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกตังค์ในบัญชีเขามียี่สิบบาท
ไม่ใช่ดิก็ต้องเตรียมการไว้เนาะทุกคนเนาะเออดีกว่าเราไม่ได้อะไรเลยนะถ้าไปจริงๆอ่ะ ถ้าเธอไปอะเขากับลูกจะอยู่แบบยังไงอยู่แบบลำบากไม่ได้แล้วทุกคนเนาะ ไปแล้วค่ะกับคลิปเอออะไรเนี่ยตำแซลมอนใส่ถั่วฝักยาวนะอร่อยมากมากเหมือนเดิมเลยแซ่บนัว ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย